สวัสดีค่ะเด็กๆอ่ะวันนี้มาเจอกันในวันเช้าวันพุธอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการร่วมกิจกรรมในชุมชน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ่ะมาดูซิกิจกรรมอะไรบ้างที่เราทำร่วมกันในชุมชนนะคะ อ่ากิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมทำบุญตักบาตรเป็นกิจกรรมของคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ เขาจะไปรวมตัวกันทุกวันพระหรือทุกวันที่มีสำคัญ เป็นวันสำคัญทางศาสนาของศาสนาพุทธนะคะ อ่ะมาดูกิจกรรมต่อไป ที่คนไทยที่ในชุมชนของเรานะคะนิยมทำร่วมกัน กิจกรรมวันลายอนะคะเป็นกิจกรรมของคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะคนไทยมุสลิมก็จะไปร่วมกันนะคะคนไทยมุสลิมในชุมชนก็จะไปร่วมกันทำบุญนะคะ ที่มัสยิดอ่ะมาดูกิจกรรมต่อไป ที่เราจะทำร่วมกับชุมชนได้อีกมีกิจกรรมอะไรบ้างอีกนะคะเด็กๆ อ่ะกิจกรรมวันศาสตร์เดือนสิบจะมีกิจกรรมนี้จะมีเฉพาะภาคใต้นะคะ คนไทยที่นับถือศาสนาพุทธอีกเหมือนกันนะคะก็จะไปรวมตัวกันที่วัดนะคะไปทำบุญให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ บุญแรกเขาจะเรียกว่ารับตายายบุญที่สองเขาจะเรียกว่าส่งตายายนะคะเอามาดูกิจกรรมต่อไปที่เราจะทำร่วมกับชุมชนได้อีกนะคะมีกิจกรรมอะไรอีกอ่าเหมือนเดิมเลยค่ะ ของอิสลามนะคะไทย คนไทยที่นับถืออิสลามกิจกรรมวันลายอนะคะ วันลายอเนี่ยคนไทย ที่นับถืออิสลามนับถือศาสนาอิสลามนะคะไทยมุสลิมเนี่ยเขาก็จะทำขนมของคาวของหวานนะคะไปมัสยิด ไปร่วมกันทำบุญกินอาหารร่วมกันนะคะแต่ตอนนี้ นะคะด้วยสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้อง เน้นย้ำเรื่องการเว้นระยะห่างและสวมใส่แมสตลอดเวลานะคะเด็กๆเอามาดูกิจกรรมอะไรกันอีกที่เราทำร่วมกันในชุมชนของเราอีกนะคะ มีอีกไหมคะเด็กๆว่าเป็นกิจกรรมอะไรอีกคะอ่ะลองนึกดูซิกิจกรรมอะไรบ้างที่เราทำร่วมกับชุมชนของเรานะคะ อ่ากิจกรรมวันสงกรานต์นะคะ จะทำอะไรกันคะ อ่ารดน้ำนะคะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะให้พรนะคะเด็กๆนั่งรับพรนะคะ อ่าต่อไปกิจกรรมอะไรคะ กิจกรรมวันลอยกระทงนะคะ ก็จะไปรวมตัวกันที่แม่น้ำลำคลองนะคะ ถ้าโรงเรียนเปิดเทอมเนี่ยเราก็จะได้ทำกระทงกันนะคะ เอาไปลอยกระทงที่แม่น้ำลำคลอง ไหนใครอยากทำกระทงกับคุณครูพี่เอิงบ้างคะ โอ้เยอะแยะเลยนะคะ อยากทำกระทงให้โรงเรียนเปิดก่อนนะคะ โรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วเด็กๆใกล้จะได้มาโรงเรียนกันแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ วันนี้การบ้านวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เปิดและก็ตั้งใจเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งรูปภาพรูปภาพไปให้เด็กๆดูนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ